วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง
มโหฬารสืบสานประเพณีบุญใหญ่มหาบารมีหนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญร่วมงานประจำปีสืบสานประเพณีลอยกระทงและปิดทองรูปหล่อบูรพาจารย์ณวัดหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ตระการตาสุดคับคั่งเชิญร่วมทำบุญถวายหลวงพ่อเสรีทำบุญถวายสังฆทานเสริมสิริมงคลบูชาดวงด้วยการตักบาตรพระประจำวันทางวัดมีกระทงราคาย่อมเยาไว้จำหน่าย เปิดงานในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมหรสพคุณภาพทุกคืนการละเล่นไทยทรงดำพร้อมชมมหกรรมรำวงย้อนยุค เจ็ดพฤศจิกายนร่วมลุ้นไปกับการประกวด เอ ซี ดี ดี นางนพมาศสาวประเภทสอง แปดพฤศจิกายนชมการประกวดธิดานพมาศรำวงย้อนยุค
สามชาสักช่วงหนึ่งครับผมในบรรยากาศช่วงนี้ เอายกสามชาก็ได้เลย
การละเล่นรำแคนของไทยทรงดำ อิ่มบุญสุขใจสืบสานประเพณีไทยจัดยิ่งใหญ่ตระการตามาเที่ยวงานประจำปีสืบสานประเพณีลอยกระทงและปิดทองรูปหล่อบูรพาจารย์ณวัดหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยวัดหนองชุมพลร่วมกับอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันดำเนินการจัดงาน
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลงมาลอยกระทงลงในสายทาน
คืนวันพระจันทร์เต็มดวง
แต่พุ่มพวงนั้นงามกว่าจันทร์